สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูรัฐอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 13 แล้วค่ะเรียนหน่วยบ้านเรือนเคียงกัน วันนี้จะเรียนเรื่องการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะไป ดูรายละเอียด เรามาท่องคำกลอนกันก่อนนะคะ คำกลอนเกี่ยวกับบ้านอยู่ไหน โอ้เธอคนดี โอ้เธอคนดี บอกทีสิบ้านอยู่ไหน บ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกล มันทำด้วยไม้ ไม่ไกลดอกหนา ยุฮูฮูทราลาลา ยุฮูฮูทราลาลา เป็นยังไงคะคำกลอนของครูรัฐท่องตามได้ไหมคะ งั้นเราไปเรียนเรื่อง การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนบ้านเลยค่ะ วันนี้ครูรัฐมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำมาให้เด็กๆได้ทำร่วมกับเพื่อนๆเราไปดูกิจกรรมที่1เลย การเล่นร่วมกับเพื่อนบ้านนะคะ การเล่นร่วมกันก็ต้องมีน้ำใจนะคะนะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นแล้วเพื่อนก็จะไม่ให้เราเล่น ไปดูกิจกรรมที่2การรับประทานอาหารร่วมกัน การรับประทานอาหารร่วมกันก็มีหลายแบบ เช่น การไปงานเลี้ยงวันเกิด หรือมีงานข้างบ้านเราก็จะไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่3ก็คือกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็คือการเก็บขยะ แต่เราไม่ต้องไปเก็บที่ไกลๆนะคะ เราเก็บกันในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะนะก็จะทำให้หมู่บ้านของเรามีความสะอาดน่าอยู่นะคะ เห็นไหมคะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆเป็นยังไงคะ วันนี้ครูรัฐแค่ยกตัวอย่างมาแค่3ข้อเอง กิจกรรมร่วมกับเพื่อนบ้านมีอีกมากมายเห็นไหมคะ แต่ที่สำคัญการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆที่สำคัญที่สุดเลย ต้องมีน้ำใจค่ะ การมีน้ำใจนี่สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้ครูรัฐก็ เป็นยังไงคะ กิจกรรมที่ครูรัฐมาแนะนำให้กับเด็กๆนะ ดีไหมคะ ดีใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูรัฐก็มีกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆอีกหนึ่งเรื่องด้วยค่ะ ก็คือการอ่านภาษาอังกฤษตัว J ไปดูเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ อ่านตามด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษ ตัว J ค่ะ ต่อไปครูรัฐก็มีกิจกรรมอีกแล้วค่ะ ก็คือใบงานนั่นเอง ครูรัฐจะให้เด็กๆทำอะไรนะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมจากวงกลมที่กำหนดให้ เฮ้ ทำได้ไหมนะ แต่ไม่เป็นไร ครูรัฐมีตัวอย่าง ให้กับเด็กๆดูด้วย ไปดูเลย เป็นยังไงคะ ตัวอย่างที่ครูรัฐเอามาให้ดูทำได้ไหมคะ เด็กๆน่าจะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูรัฐ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ